สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับชะเอมอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ชะเอมอยู่ที่หัวหินค่ะ โอ้โห คราวนี้นะคะคือชะเอมมารีวิวนะคะ โรงแรมที่พักที่หัวหินก็คือวีวิลล่านั่นเองนะคะโหชะเอมได้ยินชื่อเสียงโรงแรมนี้มานานมากๆนะคะแล้วเนี่ยเรามา vacation กับครอบครัวนะคะ ก็ขอสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้ได้เต็มอิ่มนะคะกับการพักผ่อนนะคะ วันนี้เนี่ยชะเอมก็เลยอยากจะมารีวิวห้องที่ชะเอมพักนะคะ เป็นแบบ three bedroom เลยนะคะ ก็อยากจะโชว์ให้เพื่อนๆดูว่ามันน่าสนใจยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวชะเอมพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยเนาะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะชะเอมก็เดินมาถึงตรงห้องพักของเราแล้วนะคะ เป็นแบบ three bedroom ที่ V Villa เนาะวันนี้นะคะเราก็มาพักกันที่ห้อง วี ยี่สิบห้า ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าจะน่าสนใจยังไงบ้างกับห้องที่ราคาหลักเกือบแสนนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เชมก็เข้ามาที่ห้องพักวีวิลล่าแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาทั้งครอบครัวเลยนะคะ ก็จะเป็น three bedroom นะคะที่วีวิลล่าหัวหินนะคะ นี่เรามาดูกันเลยนะคะโซนแรกตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บรองเท้านี่แล้วเขาก็จะมีเอ่อเป็นผ้าขนหนูแถมให้สำหรับว่ายน้ำด้วยนะคะ แล้วก็มีรองเท้าแตะใส่ในบ้านนะคะสำหรับหกท่านแล้วก็นี่ ทุกอย่างก็จะเป็นเอ่อสำหรับหกท่านหมดเลยนะคะ มีร่มด้วย แล้วโซนทางด้านขวามือตรงนี้นะคะนี่ อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นห้องสำหรับ butler นะคะ เพราะว่าสำหรับห้องเอ่อ three bedroom เนี่ยมันก็จะมีอ่ามีบริการเกี่ยวกับอ่าทำอาหารหรือทำเครื่องดื่มอะไรต่างๆนะคะ ห้องพักวีวิลล่าแบบ สาม ห้องนอนนะคะ มันก็จะแบ่งเป็น สอง โซนเนาะก็จะมีโซนซ้ายนะคะ ก็จะเป็น living room กับห้องพักเล็กนะคะ แล้วก็ทางด้านโซนขวานี่ก็จะมีห้อง master bedroom นะคะแบบ สองชั้นก็คือจะมีชั้นบนกับชั้นล่างก็จะเดินบันไดขึ้นไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โซนซ้ายก่อนเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่โซนซ้ายกันนะคะ ไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง นะคะด้านแรกนี่ก็จะเป็น living room นะคะนี่ นะคะก็ จะมีทีวีแล้วก็พวกนี่มีที่เล่น เอ็กซ์ โอ นะคะ ขยับมาทางด้านซ้ายมือชะเอมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ ทุกอย่างที่ เพื่อนๆเห็นนะคะ บนโต๊ะนี่ก็คือเป็น complimentary จากทางโรงแรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะคะ แล้วก็ afternoon tea ต่างๆค่ะ แล้วของพวกนี้เขาก็จะ refill ทุกวันนะคะ ก็คือมาพักกี่วันก็จะ refill ตามที่ แขกมาพักนะคะขยับมาโซนด้านนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าตู้เย็นนะคะ ที่เขาก็จะมีเครื่องดื่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น นะคะ เครื่องดื่มพวกโซดาต่างๆนะคะ น้ำเปล่า อันนี้ก็ refill ไม่อั้นเลยนะคะ ส่วน ด้านล่างนี่จะเป็นพวกไวน์แต่ไวน์นี่ก็คือว่าอันนี้คิดตังค์เนาะ อ่าขยับมาอีกหน่อยก็จะมีพวกชากาแฟนะคะ ก็เป็นคุกกี้ ค่ะแล้วส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นพวกทำเล็บอันนี้นะคะ ทาง พี่ butler นะคะเขาก็บอกว่าอันนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะคะเพิ่งเพิ่มเข้ามานะคะ ให้แขกที่มาพักเนี่ยสามารถทำเล็บได้เองเลยก็คือฟรีเนาะ ในส่วนต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักเล็กนะคะ ก็คืออยู่ใกล้กับโซน living room เนาะเขาก็จะมีนี่น่ารักมากๆนะคะ เป็นพวก pillow รูปแบบฟลามิงโกเนาะเป็นโซนนั่งเล่นนะคะ แล้วก็จะมีนี่มีหนังสือให้อ่านนะคะ ก็ น่ารักเก๋ไก๋มากๆ แล้วก็มีทีวีอีกเครื่องหนึ่งนะคะในห้อง จุดนี้ก็จะเป็นโซนห้องแต่งตัวนะคะ ก็จะกว้างใหญ่มากๆ ก็จะมีนี่ที่คลุมอาบน้ำนะคะรองเท้าผ้าแตง แล้วก็มีเซฟด้วยนะคะ เป็น safety box ที่เพื่อนๆก็สามารถเก็บของมีค่าไว้ได้นะคะ แล้วถ้าใครกังวลเกี่ยวกับเอ๊ะจะมีไดร์เป่าผมไหมก็มีแน่นอนนะคะ ก็เป็นชุดไดร์เป่าผมนะคะ แถมไว้ให้นะจุดนี้ มีเครื่องชั่งน้ำหนักด้วยนะคะเชิญเหลือบไปเห็นนี่ก็ สบายมากๆนะคะ ส่วนเอ่อห้องน้ำเล็กนะคะ ก็จะมีมีเอ่อโถสุขภัณฑ์แล้วก็จะเป็น walk in shower นะคะ จะประมาณนี้ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะชะเอมก็อยู่ในโซนด้านตรงกลางของตัวบ้านเนาะก็จะมีนี่ เป็นสระว่ายน้ำนะคะ ส่วนตัวเลยก็จะอยู่ตรงนี้ยาวไปเลยนะคะ เกือบเต็มพื้นที่ของโซนทางเดินเนาะแล้วก็จะมีสระเล็กอยู่ตรงจุดนู้นด้วยนะคะ แล้วก็เป็นที่นั่งนี่สำหรับชิลนะคะ แล้วก็อ๋อเชฟลืมบอกไปนะคะ ตอนที่เข้าพักเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อ welcome drink นะคะ เป็นน้ำใบเตยเนาะแล้วก็จะมีพวงมาลัยให้น่ารักเก๋ไก๋มากๆค่ะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อกันที่โซนด้านขวาของบ้านเลยนะคะ ที่เป็น master bedroom ชั้นล่างก่อนเนาะ เอาล่ะตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่กันที่ master bedroom นะคะของชั้นล่างที่ติดสระว่ายน้ำเนาะก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ เตียงก็จะเป็นอ่า king size เนาะแล้วก็จะมีทีวีส่วนตัวในห้องนอนด้วยนะคะ ในส่วนของอ่า หน้าต่างนี่เขาก็จะโหทำเป็นหน้าต่างยาวสามารถเปิดนะคะ ออกทางด้านข้างได้หรือว่าเปิดกระโดดลงสระว่ายน้ำไปเลยก็ได้นะคะ ก็สะดวกสบายมากๆค่ะทุกคน แล้วขยับมาทางด้านนี้นะคะ โอ้โหก็เป็นโซนเกี่ยวกับ ทำงานเนาะก็จะแบบวางคอมหรือใครจะเอางานมาทำหรือจะอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถจุดอยู่จุดนี้ได้ ส่วนตู้อันนี้นะคะก็มีของอยู่ข้างในเหมือนกันก็คือจะเป็นตู้เย็นเล็กนะคะ ส่วนตัว ประมาณนี้ ต่อมาเรามาดูกันในส่วนของเออห้องน้ำของ Master Bedroom นะคะ ว่าจะอลังการขนาดไหนนี่ ทุกคนเดินเข้ามานะคะ ก็มองตรงไปนี่ก็จะเป็นนี่จากุซี่นะคะใหญ่เลย ด้านบนนี่ก็จะมองเห็นแบบแสงจากธรรมชาติได้เลยนะคะ ตอนกลางคืนนี่ก็โรแมนติกมาก แล้วก็จะมี ลูกเป็ดยางน่ารักมากๆนะคะ ส่วนทางด้านซ้ายมือของจากุซี่เนี่ย ก็จะเป็นโซน walk-in shower นะคะ ก็จะเป็นฝักบัว แล้วก็ ฝักบัวก็จะมีสองจุดนะคะ ก็จะเป็นแบบด้านจากด้านบนเลยเพดานนะคะ หรือไม่ก็เป็นฝักบัวแบบถืออาบเนาะ ส่วนเดินมาอีกหน่อยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น โซน toilet นะคะ ก็ แยกส่วนกันไปเลยนะคะ ในส่วนของโซนอ่างล้างมือนะคะเชมก็อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง นี่อันนี้เลยนะคะเป็น body lotion ยี่ห้อ Hermes ค่ะทุกคน Amazing มากๆนะคะทุกคน โอ้โหแบบ น่าสนใจมากๆ แล้วก็จะมีพวกแบบน้ำยาบ้วนปาก แล้วก็หวีแปรงสีฟัน หมวกอาบน้ำอะไรต่างๆนะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะ refill ทุกวันอีกเช่นกันค่ะทุกคน ส่วนด้านนี้นะคะเขาจะมีประตูบานเลื่อนนะคะ สามารถกั้นเป็นสัดส่วนได้ด้วยนะคะ ก็คือจุดนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัวพวกแต่งหน้าทำผมต่างๆนะคะ ก็จะคล้ายๆกับห้องเอ่อเล็กที่ห้องแรกที่เชมรีวิวไปเนาะนี่ก็จะมีไดร์เป่าผมทุกอย่างนะคะ มีอ่า safety box แล้วก็โซนเก็บของต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีประตูนะคะเป็นแบบ shortcut ไปในโซนของ ด้านเตียงนอนด้วยนะคะ ก็สะดวกสบายมากๆค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเชมก็จะกำลังจะขึ้นไปที่ชั้นสองนะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนอ่าห้องที่สามนะคะ ก็เป็น master bedroom เหมือนกับห้องชั้นล่างด้านขวาเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเชมก็ขึ้นมาอยู่ในโซนชั้นสองแล้วนะคะของอ่าห้อง master bedroom เนาะ ในโซนของเอ่อ bedroom นะคะ ก็จะคล้ายๆกันเลย pattern เดียวกันนะคะ ก็จะมีเตียงแล้วก็จะเป็น โซนโต๊ะทำงานเนาะแล้วก็เชื่อว่าคล้ายกันนะคะ ก็จะเป็นตู้เย็นเล็กทีวีในห้องนะคะ แล้วก็วิวนี่ก็จะเป็นกระจกใสรอบด้านแบบ ของห้องเลยนะคะ ก็มองเห็นสระว่ายน้ำมองเห็นอ่าชั้นล่างเนาะตรงนี้เข้ามาก็จะแตกต่างจาก master bedroom ชั้นล่างนิดนึงนะคะก็จะมีเป็นกระจกสองแล้วก็มีเก๊ะเก็บของได้ อันนี้ก็จะเป็นบานเลื่อนนะคะ เข้ามาในโซนของห้องแต่งตัวแล้วก็จะเป็นอ่า โซฟาเล็กนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ขยับมาทางด้านขวามือนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำอันนี้เขาก็จะจัดเป็นแบบสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ก็จะมีจากุซซี่ walk-in shower แล้วก็เอ่อ ทางด้าน toilet นะคะแล้วด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่างล้างหน้าเนาะก็จะมีสอง sink เลย ส่วนโซนด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็จะเป็นชั้นเก็บของนะคะ นั่งใส่รองเท้าแล้วก็ safety box เหมือนเดิมนะคะทางด้านหลังนู้นแล้วก็จะ ที่วางกระเป๋าเดินทางแขวนเสื้อผ้าค่ะ สำหรับที่โรงแรมวีวิลล่านะคะ ทุกคนเขาก็จะมีโซนฟิตเนสนะคะ ให้แขกผู้มาพักเนี่ยได้เข้ามาพักด้วยโดยปกติแล้วนะคะ เวลาก็จะแปดโมงนะคะแปดโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มนะคะ แต่ ทาง butler ของทางที่พักชะเอมนะคะเขาก็บอกว่าถ้าเราอยากจะมาเล่นตอนไหนเนี่ยเราก็สามารถแจ้ง butler ส่วนตัวเราได้นะคะเขาก็สามารถพาเรามาเล่นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่า จะมีเครื่องเล่นอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ โซนด้านนี้เขาก็จะมีเป็นขวดน้ำเครื่องดื่มนะคะ เอาไว้รองรับแขกผู้มาพักเนาะแล้วก็จะมีผ้าเช็ดนะคะ มีทีวีดูแล้วก็จะมีพวกลู่วิ่งดัมเบลนะคะ สามารถนี่ เล่น weight อะไรต่างๆได้นะคะ ก็ถือว่า perfect เลยล่ะค่ะสำหรับคนที่ ชอบการออกกำลังกายนะคะ ก็สามารถมา workout ได้ตลอดเลย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ชะเอมก็มาอยู่ในโซนของ ห้องรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำส่วนกลางนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยทุกคนดูดิ โซนตรงนั้นนะคะ เป็นที่นั่งทานแล้วก็มี น้ำล้อมรอบเลยนะคะ ทุกคนมองตรงไปนะคะโอ้โหแบบ ที่นี่เขาก็มีหาดส่วนตัวนะคะ ที่เราสามารถเดินลงไปเล่นทะเลได้เลยนะคะ เพราะว่า ปกติแล้วเราก็ไม่ค่อยได้เล่นทะเลหรือเดินชายหาดสักเท่าไหร่นะคะสำหรับที่หัวหินเพราะว่ามันพวกโคกหินอะไรต่างๆเยอะแต่ที่นี่นี่คือได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีโซนแบ่งเขตให้สำหรับ แขกผู้เข้าพักมานะ ดีงามมากๆเลยชอบตรงนั้นมากเลยนะคะโซนรับประทานอาหารที่แบบมันเป็นแบบ บล็อกลงไปเนาะ สวยงามจริงๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองเดินไปดูด้านนู้น โอ้โหทุกคนเชมต้องขอบอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่นี่แบบดีงามมากๆนะคะ แล้วก็โรแมนติกมากๆแบบ หาดทรายนี่แบบทุกคนดู มันขาวมากๆนะคะ แบบขาวและคลีนสุดๆร่มรื่นมากๆนะคะ แบบมัน privacy มากๆนะคะ ถ้าใครแบบอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบ เอ่อฮันนีมูนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะสวยงามจริงๆค่ะทุกคน ในส่วนของแพ็กเกจที่พักที่เจมซื้อนะคะเขาก็จะมีนวดสปาสำหรับ หก ท่านนะคะ ก็จะมีอ่านวดน้ำมันหรือว่านวดเป็นแบบแผนไทยนะคะ แล้วก็ ใช้ได้ทั้งหมดอ่าหกครั้งเลยนะคะ ก็ใครจะใช้ก็ได้ แล้วก็จะมีฟรีดินเนอร์นะคะ ก็เลือกได้ว่าเราอยากจะทานดินเนอร์วันไหน อย่างเชมมาพัก สาม วัน สอง คืนนะคะ เชมก็เลือกวันใดวันหนึ่ง แล้วก็จะมีอ่า free breakfast สองวันเลยนะคะ แล้วก็อาหารนี่สำหรับดินเนอร์เนี่ยเขาก็จะมีทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่งคือเราก็สามารถเลือกได้หมดเลยนะคะ ก็ยังจะมี afternoon tea นะคะสำหรับ สองวันเลยนะคะที่เราพักนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีแพ็กเกจอื่นนะ ถ้าใครคิดว่าแพ็กเกจไหนเหมาะกับแต่ละครอบครัวก็สามารถเลือกได้หรือสอบถามทางพนักงานได้นะคะเอาละค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เชมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ใครมีความคิดเห็นยังไงชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ leave comment ไว้ข้างล่างได้นะคะ หรือว่ามีข้อมูลอะไรอยากจะสอบถามนะคะ เกี่ยวกับการรีวิวในวันนี้เนี่ยก็สามารถ leave comment ไว้อีกเช่นกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปของเชมด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ทุกคนดูจนจบคลิปเลยนะคะ เชมก็คิดถึงทุกคนมากๆก็เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะวันนี้เชมขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ